Anime Roulette ครับหลังจากที่เราหายไปนานนะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาอัปเดตดีกว่าว่าเราได้ออร่าอะไรใหม่หรือว่ามีอะไรที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับผมก่อนที่ไปดูคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับผมในส่วนแรกครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูออร่าที่ผมได้มานะครับผมก็จะมีอยู่ไม่กี่ตัวเองนะเจ้าตัวแรกนะครับผมได้1ใน75ล้านเอ้ยไม่ใช่75ล้านดิ1ใน 7.5 ล้านนะครับผมจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรไอตัวที่เป็นพระเอกอะที่มันใช้ปานตะวันจำชื่อไม่ได้นะครับผมใครที่รู้ชื่อก็เม้นไว้หน่อยนะนี่ออร่าก็จะเป็นแบบนี้เลยสวยอยู่นะจากออร่าดาบพิฆาตอสูรเนี่ยต่อมาครับจะเป็นออร่าของเจ้า น้องสาวไหมเนซึโกะน่าจะใช่นะครับผมเพราะว่ามันเป็นไฟสีชมพูอ่ะ1ใน4ล้านนะครับผมถัดมาครับของเคนปาจิไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมว่าเป็นเคนปาจิรุ่นที่เท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็นออร่าเลือดไหมออร่าฝนเลือดนะครับอันนี้ก็สวยอยู่นะ นั่นไม่ใช่เคนปาจิที่เรารู้จักกันนะใครรู้ก็เม้นบอกหน่อยละกันและสุดท้ายครับเป็นของพระเอกของเราคุโรสกิอิจิโกะครับ1ใน110ล้านครับ mugetsu ใช่ไหมผมอ่านไม่ผิดใช่ปะ นี่คือออร่าที่ผมหาได้แล้วก็หายากที่สุดแล้วนะครับโอ้โหดูเอฟเฟกต์ไม่สวยนะเอฟเฟกต์ส่วนตัวผมว่าไม่สวยมันยังมีเอฟเฟกต์ที่สวยมากกว่านี้อีกเยอะเลยนะนี่ก็คือออร่าที่เราได้มา และก็ถัดมาครับระบบ cutscene คือเราสามารถที่จะย้อนดู cutscene ของออร่าที่เราสุ่มได้แล้วนะครับผมแต่ก่อนเราย้อนดูไม่ได้นะ ของอิจิโกะของผมไม่มีโอ้โหนี่1ใน110ล้านมันไม่มีนะครับ เกียร์4ก็ไม่มีแต่ของโซโลมีครับเดี๋ยวเราไปดู cutscene ของโซโลกันดีกว่าครับ Cutscene ของโซโลครับต่อมาครับ cutscene ของเคนปาจิรุ่นที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้
挽回。稲月。
โอ้โห cutscene ของเคนปาจิสวยมากเลยอะเท่มากเลยและต่อมาครับ cutscene ของโกโจซาโตรุ
領域展開。無料空所。
Cutscene ของโกโจก็เท่เหมือนกันนะไม่น้อยหน้าเลยและก็ cutscene ของพระเอกดาบพิฆาตอสูรจำชื่อไม่ได้
お前は一方的に痛めつけていて、楽しいのか。極まりない。
ถ้ามันพูดว่าโอไมวะเลนโกคูเคียวจิโร่นี่น่าจะเท่มากเลยนะทุกคน น่าจะเป็นของเคียวจิโร่มากกว่านะ อันเนี้ยก็น่าจะหมดแล้วนะครับผมที่เหลือก็จะเป็นพวกอันเก่านะ อันเก่าก็ cutscene ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อุ้ย อันนี้ซูเปอร์ไซย่า4อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู cutscene ของซูเปอร์ไซย่า4แล้วกัน ไอ้เจ้าพวกซูเปอร์ไซย่า4เนี่ยมันก็ rework มาด้วยนะทำให้เอฟเฟกต์สวยขึ้น นะ อุ้ย เชี่ย cutscene ของซูเปอร์ไซย่า4ก็เท่เหมือนกันนะ อุ้ยอุ้ยไม่ใช่คิกี้นะ แต่ก็นั่นแหละครับ มันเป็น cutscene ของอันเก่าอ่ะ มันก็ไม่ได้มีความสวยงามเหมือน cutscene อ๋อพวกออร่าที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่เนาะ และก็เราสามารถที่จะซื้อออร่าได้ด้วยนะครับผม โดยค่าเงินที่ใช้ในการซื้อเนี่ยจะเป็น Super Roll นะครับผม อันแรกนะครับ 150 Super Roll ไอ้เจ้าแท่นอันนี้นะครับผมมันจะเอาออร่าที่ไม่เกิน 1 ใน 10 ล้านมาขายนะครับผมราคามันจะค่อนข้างที่จะถูกมากๆนะ อยู่ที่ 150 นะครับผม อันต่อมาครับจะใช้ 500 Super Spin ในการซื้อนะครับผม อันนี้จะเป็น 1 ใน 100 ล้าน เอ้ยไม่ใช่ 1 ใน 10 ล้านขึ้นไปนะครับผม แต่น่าจะไม่เกิน 1 ใน 50 ล้านมั้ง ถ้าผม เดาไม่ผิดนะครับผม และต่อมาครับอันสุดท้ายใช้ 1,000 Super Spin ในการซื้อนะครับ เจ้าตัวนี้จะเป็น 1 ใน 40 ล้านขึ้นมั้ง น่าจะใช่นะ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะแพงก็ 1,000 spin เราเอาไปสุ่มเองน่าจะมีโอกาสที่จะได้ เยอะกว่าที่มันขายตรงนี้ไหมผมว่า แล้วก็เจ้าตลาดตรงเนี้ยนะครับ มันจะเปลี่ยนทุกๆ 1 ชั่วโมงนะ และต่อมาครับเจ้า saga ของอีเวนต์นะ จะเปลี่ยนไปจะเป็นของรีซิโร่ใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นไอตัวมันชื่ออะไรวะเอมิเลียเมื่อกี้นะครับผมเจ้าออร่า3ออร่าเนี่ยเป็นออร่าที่โคตรยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วครับ ดูดิ แต่ละออร่าสวยๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ใหญ่มากๆนะครับผมมันคือ 1 ใน 50 ล้านนะครับผมสำหรับออร่าทั้ง 3 อันนี้ สวยมากๆ แล้วก็มันใช้ทั้งหมด 200 saga coin ในการการันตีครับ ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะ แต่ก่อนใช้ 125 coin ในการการันตีใช่ไหม อันนี้เปลี่ยนมาเป็น 1 ใน 200 หายากขึ้นนะครับผมใช้เวลาเล่นนานมากขึ้นนะ แล้วก็ตอนนี้ผมมีอยู่ 202 coin นะครับผมแล้วก็ 200 Super Spin เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันดีกว่านะว่าเราจะได้ออร่าอะไรที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ไหมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มของออร่า saga coin กันก่อนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรา skip ไปเลยตอนที่มันจะการันตีนะครับ โอเค นั่งกดเกือบ 20 นาทีครับ กว่าจะถึง roll การันตีนะ แม่งเยอะมากๆเลย 1 ใน 200 อ่ะ คืออยากให้มีระบบ auto roll มากๆเลย เราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งกดอะไรแบบนี้ นั่งกดเองนี่โคตรนานเลยครับ ต่อไปอาจจะเป็น 1 ใน 300 หรือว่า 1 ใน 400 ก็ได้นะ คือแบบออร่ามันต้องยิ่งใหญ่กว่านี้แน่ๆเลยว่ะ ในอัปเดตต่อๆไปนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูออร่าที่เราอยากได้กันดีกว่านะ ออร่าที่ผมอยากได้นะครับผมก็จะเป็น The Soul Overlord นะครับผมก็คืออันนี้ดูเท่มากๆ แล้วก็ใหญ่สุดๆนะครับผม แล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้ครับ Demon Thailand ไอ้เจ้าตัวนี้ก็อยากได้เหมือนกันนะ และอันที่ผมไม่อยากได้ที่สุดครับ นั่นก็คืออันนี้มันดูไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เลยนะสำหรับอันนี้นะ ขอเป็น 2 อันแรกละกันนะครับผมปะเราไปดูกันที่ roll การันตีครับ roll ที่ 201 ครับ เราจะได้อะไรมาไอ้เหี้ยกด skip โอ้โหไม่ให้ลงไม่ให้ลุ้น แล้วเป็นอันที่ไม่อยากได้ที่สุดด้วย โอ้ทุกคนนี่คืออันที่ผมไม่อยากได้ที่สุดครับ ไม่เท่เลยสักนิดนะ โอ้โห 200 คือแบบต้อง on โคตรนานเลยนะ กว่าเราจะได้ โอ้โห 200 roll นั่งกดอีก 20 กว่านาที อาหาไอ้เหี้ยออกเลยออกเลย ผมไม่ใช้ของไอ้เจ้าเรนโกคูเคียวจิโร่หรือว่าของไอ้นี่ดีกว่าครับ เนี่ยของโกโจซาโตรุผมใช้อันนี้น่าจะดีกว่านะ เชยของอันแรกหรือว่าอันที่2ก็ได้ หรือว่าอันนี้มันคืออันที่กากที่สุดวะแล้วคนก็ได้เยอะที่สุด ใช่ไหม คือแบบแม่งออกมาเลยอะทุกคนคือมันออกมาเลยไม่ให้ลงไม่ให้ลุ้นอะไรสักอย่าง โอ้โห ไม่สวยเลยสักนิดครับ เซ็งเซ็งเซ็งอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาแก้มือด้วย 200 super spin นะครับผม แล้วให้ได้สัก 1 ใน 90 ล้านขึ้นไป จะเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลย อ่ะ เดี๋ยวใส่ scatter ก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตสุ่มก่อนครับ 200 rotation เรียกว่า rotation ได้ไหม 200 roll จัดไป โอเค ตอนนี้เราจะการันตีแล้วนะครับผมสำหรับ super roll 100 roll แรกนะ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าเราจะได้ 1 ใน 20 ล้านขึ้นหรือเปล่า หรือว่าเราจะได้อันซ้ำมานะ คือแบบ super roll เนี่ยผมได้อันซ้ำมาเยอะมากๆแล้วนะ ผมไม่อยากได้อันซ้ำและขออันใหม่ๆหน่อยเพื่อน จัดมาครับใน roll การันตี ไม่ใช่อันนี้ ใน roll การันตีอันนี้ครับ เฮ้ย
雷の呼吸。
อันใหม่ครับ
の方。霹靂。
เซนอิซึ ปราณสายฟ้า รูปแบบกระบวนท่าที่3เซนอิซึครับ1ใน 2.7 ล้าน ไอสัตว์ <laughs> แค่ 270,000 เองเหรอ เซนอิซึครับ โอ้โห มันจ้าซะเหลือเกิน ถ้าไม่บอกนึกว่าหลอดซีนอน โอ้โห จ้ามากครับ แสบตา แสบตา เปลี่ยนงอน เปลี่ยนงอน โอ้โห นึกว่าหลอดซีนอนจริงๆ เอ้ยไม่เอาอันนี้ เราจะใช้เป็น โกโจซาโตรุอ่ะ เหลืออีก100 โลสุดท้ายครับ ขอที่มัน 1.10 ล้านขึ้นไปได้ไหม แบบที่ไม่ใช่อันซ้ำอ่ะ คือแบบได้ไอ้พวก1ใน 7.5 1ใน 5 ล้านซ้ำเยอะมากๆเลย ไป จัดไปครับ มาครับ100 super roll สุดท้าย การันตี1ใน 10 ล้านขึ้นไป อย่าเป็นอันซ้ำ เฮ้ย วัด อย่าบอกนะ ไอ้เหี้ยคือไซตามะ ไม่ใช่ อันใหม่ มันคืออันใหม่ครับ ใช่ไหม อันใหม่ ใช่หรือไม่ I am กูโอ้ยไอ้เหี้ยแม่งได้อัน <laughs> ได้อันซ้ำครับ1ใน 2.5 ล้าน วันไอกรู โอ้โห นี่อย่างที่ผมบอกเลย คือแบบ super roll แม่งได้อันซ้ำเยอะมากๆเลย หรือว่าเราจะเก็บ super roll เพื่อมาซื้อวะ คือแบบถ้าซื้อไปอาจจะไม่คุ้มก็ได้นะ ผมอาจจะเก็บไว้สัก 1,000 super roll แล้วลองมาสุ่มดู ถ้าได้อันกาก็เอามาซื้อดีกว่า แบบนี้อาจจะดีก็ได้ อ่ะ ก็มาสรุปครับว่าเราได้ออร่าอะไรมาใหม่กันบ้างนะ อันแรกนะครับผมจะเป็นเจ้าตัวนี้ที่เราได้มาใหม่นะครับผมต่อมาก็จะเป็น Thundercap นะครับผมที่เราได้มาใหม่จากคลิปนี้ก็จะมีอยู่ 2 อันหลักๆนะ น่าจะนับได้ว่าประมาณ 400 super roll อ่ะ คือแบบ 400 super roll ได้แค่ 2 อันแบบไม่ซ้ำกันนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันถ้า มีอะไรที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ หรือว่าผมได้ออร่าอะไรที่มันแร่ๆใหม่ๆมาเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกรอบนะครับผมคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ